เอาแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเข้าเซิร์ฟ IRONPIE กันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าจะต้องเข้ายังไงนะครับยืนยันตัวตนยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยครับเราตั้งรหัสไปก่อนนะครับ โอเคนะครับเราตั้งรหัสไปนะครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมบอกว่าไปที่ห้องยืนยันตัวตนแล้วพิมพ์คำว่าตามนี้นะครับแล้วก็ตามชื่อเราพิมพ์แบบนี้นะ นี่ตามนี้เลยพี่วงกลมๆไหมเนี่ยตามนี้นะครับตั้งแต่เริ่มอันนี้นะครับ V นะครับตรงนี้ตรงนี้ไปด้วยนะจุดจุดลูกศรที่มันทิ่มลงนะครับเอาไปด้วยนะไม่ต้องคำว่าภาษาไทยเอาไปนะเอาแค่ตรงที่พี่ไล่ตรงเนี้ยเอาไปนะครับที่พี่ที่ขึ้นหมุดไว้ข้างบนแล้วกันนะครับนะครับตามด้วยชื่อเนาะตามนี้นะครับเอาที่ตรงนี้ไปที่เราตั้งชื่อเราตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ไปนะครับจากนั้นอย่าลืมกดตกลงด้วยนะครับถ้าเราไม่กดตกลงเนี่ยเราจะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ใน Discord นะครับอ่าแล้วกดตกลงไปนะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นออกจากเกมได้เลยนะครับ ออกแล้วออกจากเกมนะครับตอนนี้เราเข้ามาที่ Discord IRONPIE นะครับผมนะแล้วก็เลื่อนเลื่อนหานะครับจะเจอคำว่าเขียนว่ายืนยันตัวตนนะครับแล้วก็เข้ามานะครับแล้วก็จะเจอช่องประมาณนี้นะหลายคนก็นะครับที่มายืนยันตัวตนเยอะแยะเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็มายืนยันตัวตนตามนี้นะครับนี่ชื่อที่เราอยู่ในตรงหน้าจุดหน้าจุดเกิดนะครับที่เราตั้งอ่าที่เราเห็นไว้นะครับหรือว่าเราตั้งไว้นั่นเองนะครับผมนะก็พิมพ์ตามนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็กด ลงไปเลยนะครับอ่านี่นะครับ มันก็จะทำการยืนยันตัวตนแบบนี้นะครับทุกคนนะแต่ตอนนี้อ่ามีคนตั้งไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าเซิร์ฟกันดูนะครับโอเคนะครับผมเราก็เข้าได้แล้วนะครับทุกคนก็กดไปที่สาธารณะได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะก็จะมี coin ให้เรารับด้วยนะครับก็กดรับ coin ไปนะครับหนึ่งร้อย coin นะครับผมกระเป๋าก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่กระเป๋าสวยมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกยานะครับผมเอ้ยอันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับพิซซ่านะครับแล้วก็มือถือนะครับอันนี้ก็เขาจะแจกสนับเอ้ยสนับก็คือมันเป็นหมัดไฟนั่นแหละเออนะครับคนละหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ่า นะครับหลายคนก็นะครับเข้ามาแล้วนะครับจะแจกของประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าหอยเนาะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นปูนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้อะไรอ่ะอันนี้จะเป็นมีดสั้นนะครับนี่นะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับผมซื้อได้ที่ร้านค้านะครับผมนะที่เราได้มาหนึ่งร้อยคอยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเกราะนะครับผมนี่ แหมแบบใส่แบบเฟี้ยวๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมุไรเทพนั่นเองนะครับผมแน่ ใครอยากจะ donate ก็เข้ามา donate ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ แหมใช่จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับ เข้ามาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะกระเป๋าก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับผมนี่สวยมากเลยนะครับ อัปเดตใหม่หมดเลยนะสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนนะพี่จะไปเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมบ๊ายบายปุ้นปุ้น
Audio Jungle.